สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะมารีวิวกระเป๋าดอกทานตะวันนะคะ เป็นกระเป๋าหิ้วหรือคล้องแขนนะคะ ใบเล็กๆน่ารักน่ารักใส่ของได้ มีซิปอยู่ตรงปากกระเป๋าด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเอ่อเห็นของชมพู่อารยาเฮียเกตเขาถือนะคะ ก็เลยเออมีแรงบันดาลใจเอออยากจะทำมั่ง จะได้แบบมีกระเป๋าดอกทานตะวัน น่ารักน่ารักหิ้ว ในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ากระเป๋าดอกทานตะวันนี้เป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆดูแล้วสนใจ อยากจะได้ กระเป๋าดอกทานตะวันก็ ทักหน่อยไปได้นะคะที่ เฟซบุ๊ค งานถักโครเชต์วงศาลา ยังไงหน่อยก็ฝากติดตามช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ